สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยา อารีจันทวัฒน์เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชานันท์เขียวนอกเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกมาศเรืองแก้วเลขที่ 14 ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายพิรพัฒน์มณีแก้วเลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิรพัฒน์ชิมนอกเลขที่ 8 ครับ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องไวรัสตับอักเสบบีค่ะ
ไวรัสตับอักเสบบีคืออาการบวมของเนื้อเยื่อในตับเมื่อได้รับเชื้อไวรัสอักเสบชนิดต่างๆ ได้แก่ A B C D E ซึ่งอาการนี้จะสร้างความเสียหายต่อการทำงานของตับ และเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆสำหรับโรคไวรัสตับอักเสบบีเป็นอาการอักเสบของตับ จากการติดเชื้อ B จากการติดเชื้อ HBV หรือไวรัสตับอักเสบ B การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ จะทำให้เซลล์ตับตาย หากปล่อยให้เรื้อรังจะเกิดพังผืดอาจเกิดโรคตับแข็งหรือโรคมะเร็งได้ครับ
โดยไวรัสตับอักเสบจะมีอาการดังนี้นะคะ อาการจะเกิดหลังได้รับเชื้อประมาณ 45-90 วัน และบางรายอาจนานถึง 180 วัน ผู้ป่วยที่มีอาการเฉียบพลันจะมีอาการดังนี้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ปวดตามตัว มีไข้ แน่นท้อง ถ่ายเหลวอยู่ประมาณ 4-15 วัน หลังจากนั้นจะมีตัวเหลืองตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม อาการตัวเหลืองตาเหลืองจะหายไปภายใน 1-4 สัปดาห์ บางรายอาจเป็นนานถึง 6 สัปดาห์
ไวรัสตับอักเสบบีติดต่อกันได้อย่างไร ไวรัสตับอักเสบบีสามารถติดต่อได้จากคนสู่คนได้หลายรูปแบบ เช่น การติดต่อทางเลือด เช่น การได้รับเลือดจากผู้มีเชื้อ การใช้เข็มฉีดยา เจาะหรือสักร่างกายร่วมกันกับผู้อื่น ติดต่อจากการใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้ป่วย ติดต่อด้วยการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อโดยไม่สวมถุงยาง ติดต่อจากแม่สู่ลูก ติดต่อจากการสัมผัสน้ำเหลืองหรือน้ำคัดหลั่งในขณะที่เป็นแผล มีรอยแผลหรือผิวถลอกค่ะ
ระยะของไวรัสตับอักเสบบี 1. ไวรัสตับอักเสบบีระยะเฉียบพลัน อาการของโรคไวรัสตับอักเสบบีในเด็ก มักเป็นการติดเชื้อไม่แสดงอาการ และนำไปสู่ระยะเรื้อรัง แต่ผู้ใหญ่จะเริ่มต้นที่อาการเฉียบพลัน 2. ไวรัสตับอักเสบบีระยะเรื้อรัง เป็นระยะที่มีอาการเจ็บป่วยมาในระยะยาวนาน ผู้ที่ได้รับเชื้อและเข้าสู่ระยะเรื้อรัง จะไม่แสดงอาการเป็นเวลานาน แต่อาจมีอาการในกรณีที่มีอาการแทรกซ้อน
ไวรัสตับอักเสบบีรักษาได้อย่างไร ครับ โดยไวรัสตับอักเสบบีน่ะในปัจจุบันมีการยับยั้ง มีตัวยาที่สามารถยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้แล้วครับ เพื่อลดอาการ เกิดพังผืดหรือการเกิดอักเสบของตับครับผม โดย การรับประทานยาต้านไวรัสตับอักเสบบีหรือ ถ้าเป็นเรื้อรังมากเข้าครับ ก็สามารถฉีดยาที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับผมคือการรักษาตัวเองครับ โดย งดอาหารที่มี สาร อะฟลาท็อกซินครับผมเช่นถั่วเหลืองพริกป่น งดดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่ามีส่วนทำให้ ลุกลามมากขึ้นครับผม แล้วก็ไม่ควรรับประทานยาที่ติดต่อกันเป็นเวลานานครับ รับประทานยาเอง
การป้องกันไวรัสตับอักเสบบี ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำ ฉีดวัคซีนป้องกัน หลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกับผู้อื่น และมีพฤติกรรมสุขภาพที่ปลอดภัย
และนะคะเมื่อเป็นไวรัสตับอักเสบบีสามารถรักษาได้ที่ไหนบ้างหรือยังไงค่ะ โดยเมื่อเป็นก็สามารถติดต่อขอคำปรึกษา หรือว่าเข้ารับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้ทั้งโรงพยาบาลของภาครัฐและเอกชน หรือคลินิกเฉพาะทางค่ะ เพื่อรับคำปรึกษาจากแพทย์ ในการดูแลรักษาตนเองและคนใกล้ชิด พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ทั้งการฉีดยา รับประทานอาหาร ดูแลตนเอง พร้อมทั้งให้แพทย์ติดตามอาการของโรคอย่างสม่ำเสมอค่ะ
พวกเรานักเรียน6/4ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ